วิธีตั้งซองกุ้นสำหรับ ลาคอนะคะ อันนี้ก็เป็นซองกุ้น ตัดผ้านะคะ ตัดผ้าความใหญ่เท่านี้ ตัดผ้ากุ้นเนาะ ความใหญ่เท่านี้ นิ้วครึ่ง มีน็อตอยู่นะ แล้วก็เสียบสวมเข้าไป ลองจักดูก่อนนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ลองจักดูก่อน เลาะไหล่ข้างนึงออกค่ะ ข้างที่ เอ่อ เราจับขึ้นแล้วก็จะเป็นชิ้นหลังหงายขึ้นเหมือนกับเราเข้าซบคอนะคะ เลาะออก เปิดนิดนึง เราเอาชิ้นหลังขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จับยัดเข้าไปเลย จับยัดเข้าไปในผ้ากุ้นแบบนี้นะคะ มือข้างนึงจับผ้ากุ้นไว้ด้วย เพราะว่า เราไม่ได้ตั้งจากแบบเป็นอุตสาหกรรมเนาะ เราทำตัวเดียว เราต้องช่วยเขานิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าผ้ากุ้นไม่รัดไม่กระชับนะคะ ดึงผ้ากุ้นตรงนี้นิดๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงเนี่ย คอเขาอาจจะย้วยบานได้ คอหน้าดึงเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าผ้ากุ้นตัวนี้ไม่ใช่ซกคอเนาะ เป็นผ้าตัวนะคะ ผ้าตัวเขาจะมีความยืดหยุ่นน้อย ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเย็บติดนะคะ แล้วก็โค้งให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะมาย้ำตรงนี้นะคะ ตัดชิ้นนี้ให้สั้นนะคะ ชิ้นนี้ให้ยาว ลักษณะแบบนี้เราไม่ต้องเอาไปโพ้งนะคะเนี่ยเราเอานี่ห่อมาเลยนะเนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็ทับคิ้วอีกทีหนึ่งด้านนี้ ด้านถูก การเย็บลักษณะนี้นะคะตรงนี้ก็จะเนียนนะคะไม่มีด้ายโพ้งขึ้นมา เนี่ย ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะวิธีการกุ้นคอนะคะ คอซกคอตัวนี้เอาไปใส่อีกตัวหนึ่งเนาะเอาไปใส่ตัวนี้นะคะให้ลูกค้า เขาสลับแล้วก็เลย แต่งตัวเนี้ยกลับไปให้ลูกค้าด้วยเผื่อลูกค้าอยากจะเอาไปใส่นอนหรือว่าอะไรนะคะ